ห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่ควรจะหาเวลา แวะมาไม่มาดื่มก็มาถ่ายรูป โหแม่งดูไปดูมาเหมือนเลยเหมือนไข่พะโล้ซีพีเลย
ฟุกเอาอีกครึ่งไปเลยนะ ฮะ มันไม่เหมือนที่อื่นเลยไม่เหมือนจริงๆค่ะ
อร่อย เป็นจานที่ผมไม่ได้สั่งแต่ทางเชฟบอกว่าควรสั่ง
ช่วยสั่งเถอะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องแนะนำให้กิน
เพราะมันก็ไม่เหมือนที่อื่นอีก
ใช่
เนื้อหอม
อันนั้นอยู่แล้ว
โอ้ย23 ล้าน
ฮะ มุมนี้นี่คือแบบ ต้องมาเองครับต้องมาเอง สูงสูงมันไม่มีอะไรจะมาบังเราได้เด็ดขาดเลยอะ โอเคเลิกกองเถอะไป ไม่ต้องถ่ายแล้ว